สบายดีเมื่อนี้พบกับลินดาสาวลาวมื่อนี้มาพบกับคลิปนึ่งมือของลินดาอันนี้ก็คือลินดาหากระตื้นลินดาจะมาไล่ทไลายว่านึ่งมือลินดาลินดาเห็นอย่างแน่ตอนนี้เป็นวเวลาหกโมงหกโมงเช้าลินดาจะเอามาให้ทุกคนได้เบื่อว่าตอนนี้ในนึ่งมือของลินดาว่าลินดาเห็นอย่างแน่อันนี้ก็คือตื่นมาแล้วค่ะ มาถายให้ FC ได้เบิ่งกันเลยอ่ามาเบิ่งนํากันเลยวานนึ่งมือดินดาเฮ็ดเหน่งเน่ไปเลยมีตื่นมานึ่งมือก็คือตอนเช้าก็คือจะลุกขึ้นมานึ่งเข้ากอนมานึ่งเข้าก็คือจะพูมีตากองก็คือทิ้ทายองเแลลินดาก็จะมา เอาข้าวมาใส่ก็คือเต้ละเมอเรียนดาก,ก็จะตื้นหกมมงเต้าในเต้ละเมอ อัดเองไายเองฟิล hmm. <At it. S 2> mm ์โพลืม hmm. อ่แล้วต่อไปอินดาก็จะมาล้างถ้วยล้างจานเพราะว่าเมื่อคือนกิ่นสินดาดต่อมาอินดาหนึ่งเขาแลวอินดาคือจะมาะล้างจาน าแล้วตอนไปเรนดาก,ก็จะมาดีข้าวกับ เพื่อไปใส่จุ่มอินดาสีฮ็ตจุ่มหาเอฟซีมาเก,ก็บหอมลาบแลก็กกหอมบัวที่สวน และตอนนี้เรนดากะได้ซีนมาก็คือเินดาก็จะคือซอยให้จุ้มนี่ก็คือเป็นเมนูของสาวมือน,นี้นะจ๊ะ,ะนี่ก็คือซีนซอยจุ้ม ตอนเช้าหน้าก็จะสมๆแล้วก็ลุกขึ้นมาเป็นแม่สีเรืองก็กจะมาเฮ็ดเจลเขีย เอาเพียงแค่ม้อขี้มันก็คือขี้หวานนี่เองขี้หวาดีๆนี่เองแล้วก็จะมาทุกหัวสีขายใส กล้องมาเลยเพราะว่าตอนที่ลินดาได้ตอนวีเข้านั่นก็คือกล้องไอโฟนของลินดาคือมันดิแตกไปแล้วแต่กระบนี้เรามนซ่อมเพราะพึ่งซ่อมมาซ่อมจะเชืเ่อกระเชื่อละสองพ่านลินดากันเลยเออเอาไว้ก้อนขึ้นไปเอากล้องซูนี่มาได้ก้อนเพราะว่าโบไหวที่จะแปรงแล้วไอโฟนลินดาแปลงถ้าว่าซื้อไอโฟนสิบสองกัน ได้แหละเทาคาเปงแตนน่เนี้ถ้าจะว่าฟุตเลยก็คือไดอ้ถ้าก่อนนี่มันฟุตหลังจากที่ลินดาถ้าลินดากระจะมากอ่ะซอยก็หอมถ้าเมือน,นี้ก็คือบ่มีตากกล้องลินดาก,กันเลยอ่ะได้ห่าอีก จำรับไผ่ที่ย่งกกงางให้เปิดตัวตักกล้องว่าตักกล้องแม่นไผ่กัสามารถคอมเมนต์คอมเมนต์มาได้ก็าย่างให้เปิดตัวตักกล้องแต้บอกเลยว่าตักกล้องของเราน่ารักแลวก็มีความสวยงามผิวก็จะออกแบบคำ้คำๆผิวขาวผิวขาวตักกล้องก็จะออกแบบอ่าหน้ารักสวยผมยาว อยู่ใสโ <c oughs> มตะก,กล้องโมตะก,กล้องให้ฟัง <c oughs> คลิปนี้ลินดาหน้าจะว่าเป็นคลิปที่ยาวหรือเอาคลิปมื่อเซ้าลงก้น กระซอยพังหอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วลินดาจะไปเอามอเพียของเธาเลยเพราะว่าได้แล้วฟวดแล้วปออีกแทบเล็กแตงน่อยลินดาขอตัวไปเอาอะมะเพ็ดคนเพื่อจะเอามะเพ็ดมาซอย นี่ก็คือหม้อเพียพมาเลยแลยินดาจะมาปุ่มด้วยอ่าผงเอามาสักเล็กน้อยผงนวผงนวแล้วก็น,น้ำปลา ปลาเล็กน้อยอ่ะเลี้ยวไปคือบีบบ่อใส่ไปเล็กน้อยวังก็งจะมาคนยิงคน xong rồi. Còn lại tí mừng. Ờ. Sẽ cử. Sẽ cử và cả บีบผมเพิ่มลิกวิดไวเพื่อใมันขุมอีหดาบอาจจะมาไส้ามาเผ็ดให้มันเย็นแล้วคว่อยไส้อ่ะ ักหอมลงไปวัส่าการที่ดินดาบมีตะกรงคือดินดาลำบาคลำบากระดาบต้องเดโอมน้ำดีำก่อน ใส,ใส่เข้าวคัวไปสักน้อยใส่เข้าวคัวไปอีกอ๋อ เมื่อควแล้วให้มันเย็นสักหน่อยแล้วเขาก็จะมาเอาฟัหงหมฟังหมลงไป นี่ก็คืออาหารเช้าของจิดดาในมือนี้ก็คือนี่อันนี้ก็คือเป็นเมนูข้าวเช้ามือนี้ก็คือมีลวกผักแต่ว่าลวกผักเต็มมเคืนแล้วละ่ะแล้วก็มีจุม